วิธีหาเงินด้วยการทำในสิ่งที่คุณรักด้วย 5 ขั้นตอนสำคัญ มินยู channel สวัสดีค่ะ การระบาดใหญ่ได้นำมาซึ่งความที่ไม่แน่นอนมากมายนะคะ รวมไปถึงความโดดเดี่ยวมากมายที่ใครจะคาดคิด แต่นั่นก็ทำให้เราหลายคนนะมีเวลาคิดทบทวนเกี่ยวกับคำถามที่จะต้องตอบยากในหลายๆข้อ คำถามที่สำคัญข้อหนึ่งก็คือคุณชอบทำอะไรกันแน่ ไม่ว่าคุณจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการจ้างงานเป็นครั้งคราว เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความหลงใหล หรือเพียงแค่การทำตามใจเรียกร้องเท่านั้น ผู้คนจำนวนมากต่างก็กำลังสำรวจวิธีหาเงินจากการทำในสิ่งที่ตนรักนะคะ หากคุณเป็นคนมีหัวคิดที่สร้างสรรค์ก็ถือว่าเป็นข่าวดี เพราะว่าการซื้อขายงานสร้างสรรค์ทางออนไลน์ สามารถทำได้ง่ายยิ่งกว่าที่เคยค่ะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรรู้อย่างแน่ใจค่ะ ฟังดูง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าการสร้างกำไรเนี่ยจะต้องอาศัยการทำงานอย่างหนัก ไม่ว่าการพยายามใดๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการพยายามทำในสิ่งที่คุณรัก บ่อยครั้งค่ะที่ความสนุกนั้นหายไปเมื่อคุณพยายามสร้างรายได้จากการ ทำสิ่งที่คุณชอบนะคะ ตัวอย่างเช่นก่อนที่คุณจะลาออกจากงานประจำเนี่ยคุณก็ได้ทุ่มเทเงินเก็บทั้งหมดไปกับการสร้างสตูดิโอถ่ายภาพ คุณจำเป็นจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าความชื่นชอบของคุณน่ะจะไม่กลายเป็นภาระใหม่ คุณควรสังเกตรอบๆตัวทุกๆไม่กี่สัปดาห์หรอกค่ะว่าคุณรู้สึกอย่างไร หากคุณมีแผนแล้วก็เตรียมตัวจนพร้อมแล้ว จะสามารถสร้างรายได้โดยที่รู้สึกสนุกไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปลองทดสอบก่อนค่ะ ก่อนที่คุณจะทุ่มสุดตัวนะคะ ลองทำงานเล็กๆที่มีค่าตอบแทนน้อย หรือว่าทำงานฟรีก่อน หากคุณชื่นชอบการถ่ายภาพ ลองเสนอภาพครอบครัวให้กับเพื่อน หากคุณยังไม่มีประสบการณ์มากนักนะคะ คุณก็ควรที่จะทำงานโดยไม่คิดค่าบริการ แต่ก็อย่าลืมขออนุญาตเพื่อใช้ภาพใน portfolio ของคุณด้วยนะคะ แต่หากว่าคุณชื่นชอบในการถ่ายวิดีโอ ลองสอบถามธุรกิจในท้องถิ่นค่ะว่าคุณสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาวิดีโอสำหรับโซเชียลมีเดียของธุรกิจดังกล่าวได้หรือไม่ หากผลงานของคุณออกมาดีก็มีแนวโน้มว่าลูกค้าจะแนะนำคุณต่อให้เพื่อนๆเขารู้จักนะคะ นอกจากนี้การเริ่มต้นจากงานเล็กๆก็ยังถือว่าเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการตรวจสอบด้วยว่าสายงานนั้นเป็นที่ต้องการหรือไม่ ทั้งนี้อย่าลืมว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงการลองผิดลองถูกระยะสั้น อย่าหลงคิดว่างานของคุณไม่มีค่าใช้จ่าย โดยการที่คุณทำงานฟรีๆนะคะ ค้นคว้าหาข้อมูลแล้วสร้างเครือข่ายอย่างสุดความสามารถค่ะ คุณจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง คุณควรเรียกเก็บค่าบริการเท่าไหร่ ใครคือคู่แข่งของคุณ คุณจะโดดเด่นออกมาจากคนอื่นได้อย่างไร เมื่อคุณทำสิ่งที่คุณรัก คุณจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีจุดมุ่งหมาย แม้ว่าการค้นหาบน Google ง่ายๆนะคะ ก็จะตอบคำถามที่คุณมีได้มากมาย แต่ก็ยากค่ะที่จะได้รู้ว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด วางแผนธุรกิจค่ะ เอาล่ะคุณลองทำงานไปบ้างแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะชื่นชอบในด้านนี้อยู่ คุณได้ค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็สร้างเครือข่ายของคุณแล้ว ซึ่งก็เยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะจัดระเบียบสิ่งต่างๆ แล้วก็วางแผนธุรกิจ คู่มือการสร้างแผนธุรกิจนี้คือแหล่งข้อมูลฟรีที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ซึ่งสามารถช่วยให้คุณเริ่มต้นธุรกิจได้ แผนการที่จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาการหารายได้เสริมได้จากสิ่งที่คุณรักสู่การประกอบอาชีพจากสิ่งนั้นอย่างแท้จริง ลงทุนทั้งเงินและเวลาค่ะ อย่าประเมินมูลค่าเวลาของคุณต่ำเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะชื่นชอบการทำเพลง แต่คุณจำเป็นจะต้องมีอะไรมากกว่าความชื่นชอบ หากคุณต้องการให้ผู้คนจ่ายเงินซื้อเพลงของคุณ คุณก็อย่าลืมลงทุนด้านเวลาไปกับการฝึกทักษะศิลปะของคุณให้เชี่ยวชาญ อีกทั้งยังไม่ควรประเมินคุณค่าของอุปกรณ์ระดับฝีมือต่ำโดยเด็ดขาดนะคะ อุปกรณ์เช่นนี้ไม่ได้มีราคาถูกๆ แต่ว่าหากอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยช่วยคุณประหยัดเวลาและก็ช่วยสร้างรายได้ อุปกรณ์นั้นก็คุ้มค่าต่อการซื้อ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นช่างภาพ คุณก็จะต้องทำงานไปได้เพียงระยะเวลาสั้นๆ หากไม่มีแสงไฟที่เหมาะสมแม้อุปกรณ์การจัดแสงพื้นฐานก็จะต้องลงทุนล่วงหน้าประมาณหนึ่ง แต่อุปกรณ์นี้ก็จะช่วยคุณประหยัดเวลาที่จะต้องใช้ไปกับการรีทัชภาพเป็นอย่างมาก เมื่อคุณเริ่มมีรายได้ให้รายได้นั้นลงทุนไปกับธุรกิจของคุณอีกครั้ง ใช้เงินอย่างฉลาดแล้วก็ซื้อสิ่งที่จะช่วยสร้างรายได้และคุณก็จะประหยัดเวลาไปด้วยค่ะ รวมทั้งก็อย่าประเมินความสำคัญของตัวตนบนโลกดิจิทัลต่ำเกินไปโดยเด็ดขาดนะคะ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่อง สำหรับในคลิปหน้านั้น เราจะนำสาระอะไรมาฝากมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟังอีก รอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ